Hooked on you, baby, you're golden. Time moves, I never noticed. Just can't get enough. Got me wonderstruck. It's been a minute since I found someone.
ค่ะแล้วเราก็อยู่กับ Mazda สอง นะคะ ตัว หนึ่งจุดสาม S Leather นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็จุดแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าไฟหน้าเป็นแบบไหน ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเราเป็นทรง piano black มาพร้อมโครเมียมนะคะ ตรงหน้ากระจังเพิ่มความสวยหรูและสวยงามนะคะ ค่ะ แล้วก็ล้อของเรานะคะ ขนาด สิบห้า นิ้ว เป็นล้ออลลอย พร้อมแม็กลมดำนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี กุญแจนะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะ keyless นะคะ สามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลย แล้วท้ายรถของเรานะคะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็มีพร้อมกล้องถอยตรงนี้นะคะ กล้องถอยมาพร้อมเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ Mazda สอง ตัวนี้สามารถพับเบาะได้ ตัวนี้จะเป็นตัวดึงนะคะ แล้วก็พับเบาะให้ราบได้เลยค่ะ
On the kitchen floor, 'cause oh my God, I'm seeing stars with you.
เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ Mazda สอง ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดสตาร์ท แล้วก็มาพร้อม Wireless Charger ที่เพิ่มมาจากโมเดลเดิมนะคะ แล้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยตัวนี้ แล้วปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจะอยู่ตรงนี้ หรือที่พวงมาลัย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะมี multifunction มาพร้อม Cruise Control และ Paddle Shift ที่เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยได้เลยค่ะ แล้วส่วนของหน้าจอแสดงผล อย่างสมมุติว่าลูกค้าขับนะคะ เลขไมล์จะไม่ได้ขึ้นที่จอตรงนี้ จะขึ้นที่ตรงนี้ ตัว Mazda สอง ตัว S Leather ตัวนี้นะคะ แถมยังมีเบาะไฟฟ้า Memory Seat ได้ สอง ตำแหน่งค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้จบแล้วนะคะ การพาชม Mazda สอง คร่าวๆ ใครสนใจนะคะ ติดต่ออีฟได้เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกห้าหก หกเก้าแปดเจ็ด อิฟฟี่ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Got me wonderstruck.